วางแต่ละจุด
ทำไมนะ
ที่ความนิ่งความสงบ
ไปไปเดินดู
คือคือจริงๆการวางอย่างนี้นี่ คือภูมิที่เขาจะเป็นคนวาง คือหมายความว่าเขาจะวางเป็นลักๆใหญ่ๆก็คือว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นพระประจำเมือง ส่วนสถูปองค์นั้นนี่ เป็นที่บรรจุเกศาพระพุทธเจ้า ส่วนสถานที่ตรงนี้ เป็นที่เกิดของชัยวรมันที่เจ็ด คือเขาจะเป็นคนวางก่อนพอวางใช่ปั๊บ
มีแต่คนช่วย
วางปั๊บเราก็เลยวางไอ้ต้นม่งต้นไม้นี่เสียบเข้าไป สำหรับพวกนักออกแบบเขาก็จะวางแต่ว่าลักๆจริงๆก็คือต้องวางภูมิของเขาก่อน คือพระพระประจำเมืองนี่จะใส่องค์อื่นไม่ได้
ประจำเมืองที่เป็นโบสถ์
ใช่ตรงนี้องค์น้อยๆนี่แหละ
ข้างหน้า องค์น้อยๆนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าพระประจำเมือง แต่ว่าเราแกะยังไม่เสร็จหรอกเขายึดเขาพระอินทร์เขา
แล้วเป็นหินหินก้อนตั้งไว้อยู่
ให้เข้าไปเพิ่นกอหัวให้ โอ้
แต่ว่าอันนั้นเป็นโบสถ์อันนั้นอันนั้นเป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์ใช่
อันนั้นยังยัง
ที่เห็น ที่เห็นพระไกลๆนี่คือพระประจำเมือง
ไอเนี่ยที่ที่เราเห็นเนี่ยพระทั้งแถวเนี่ยตรงนี้แหละสองหลังเนี่ยพระประจำเมือง แต่ว่าสถูปนั้นเป็นที่ใส่เกศาพระพุทธเจ้า
ใช่
แต่ว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นที่เกิดของชัยวรมันที่เจ็ด ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดท่านมาตั้งความปรารถนาและอธิษฐานก็คืออธิษฐานอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละตอนทางขึ้นนี่แหละ ตรงนี้แหละเราก็หันหน้าไปสถูป
หลายพันปี
เมื่อประมาณพันปี
พันปีคุณไม่สร้างที่ปลายใช่ไหมครับ
เพราะว่าพิมายนี่มันสร้างก่อนสร้างก่อน
สร้างก่อน เราถึงท่านจะมา
สร้างก่อนนครวัด
ท่านจะมาที่ฐานจากที่ไม้เสร็จแล้ว
ไม่ไม่คือชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านไม่ได้สร้างพิมาย
สร้างขึ้นมา
ท่านจะสร้างแต่ตามันโตดไอ้คือตั้งแต่พนมดงรักลงไปนี่มันเป็นมันมันเป็นชัยวรมันที่เจ็ดสร้าง แต่ตามันโตดขึ้นมานี่มันเป็นผมสร้าง แต่ผมสร้างในชาติที่สี่
อาจารย์สร้าง
ใช่
สร้างขึ้นมาจากที่ไม้
ไปถึงสกลนคร
ไอ้เขาที่เขาว่าของนี่คือคนไทยใช่ไหมครับ
คือขอมจริง
พูดภาษาเดียวกับเราที่ว่าของ
คือขอมจริงๆนี้นี่ ขอมจริงๆนี้ก็
เห็นบ่บังบ่
มันเป็นชนชาติหนึ่งนะแต่ว่ามันอยู่ในอยู่ในอีเนนแต่ทีนี้อยู่ในเสียมเรียบนะ แต่ทีนี้ขอมเนี่ย เขามีความผูกพันกันกับเมืองพิมาย ใช่
ก็มีระบบ
อ่าเขามีความผูกพันทีนี้เขาเวลาเขาจะแต่งงานเขาก็แต่งงานกันทางหนึ่งแต่ทีนี้ลูก ลูกขอมจริงๆเนี่ยก็คือกลุ่มวรมันทั้งหมด มันก็เลยกลายมาเป็นว่าคือคือคนไทย
คนไทย
แต่บังเอิญว่าพ่อจริงๆเขาจริงพ่อเขาจริงๆนี่เขาเป็นขอม แต่ว่าพอแต่ลูกชายใหญ่โตขึ้นมาก็เลยมาแต่งแต่งอยู่ก็ตรง แต่งแล้วก็ไปปกครองเมืองขอม แล้วในที่สุดมันก็เลยเป็นรากเหง้าอันเดียวกัน อันนี้คือคือตระสูตรของเขาเป็น
คือคล้ายว่าเป็นบรรพบุรุษของคนไทยพูดง่ายๆ
บรรพบุรุษคนไทย
คนไทยอย่างพระเจ้าอู่ทองอยุธยาก็ขอมขอมเก่า มาสร้างอยุธยาอยุธยา
คือ คือจริงๆแล้วเอาอย่างนี้ คือขอมนี่นะ ไว้ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย จะยุติเพียงแค่ชัยวรมันที่เจ็ดที่สวรรค์เขายอมรับ แต่ถ้าเลยชัยวรมันที่เจ็ดขึ้นมาแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเขาไม่ให้เป็นวรมัน เขาไม่ให้ สวรรค์ไม่ยอมรับแล้วก็กลุ่ม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี้เนี่ยไม่สามารถสร้างปราสาทได้ สร้างไงก็สร้างไม่ได้เพราะว่า มันเกิดความมันเกิดความเบื่อหน่าย แค่สร้างไปปั๊บนี่อันเป็นไปแล้วทะเลาะวิวาทกันแล้ว เพราะเขาไม่มันไม่ใช่เจ้าของ ฉะนั้นตั้งแต่ชัยวรมันที่เจ็ดขึ้นไปถึงชัยวรมันที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปถึงสุริยะวรมัน ขึ้นมา สร้างหมดเลย ทีนี้เขาถามว่าทำไมถึง สร้างกลุ่มเหล่านั้นได้ เขาให้เหตุผลว่า ตระกูลวรมันนี้เนี่ยมันเป็นตระกูลสักยะวงศ์เขาจัดว่าเป็นตระกูลสักยะวงศ์ เป็นตระกูลที่พระโพธิสัตว์นั้นต้องอาศัยตระกูลเหล่านี้เกิด แล้วก็ต้องอาศัยท้องเหล่านี้เนี่ยท่องเที่ยวเกิด เป็นพระโพธิสัตว์ ที่ตระกูลสักเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นตระกูลของตระกูลของคนมีบุญ ตระกูลของคนที่มีศีลมีธรรม อาจารย์ของขอมจริงๆก็คือฤาษี อย่าง แต่บังเอิญว่าใช่ยังขอมจริงๆมันล่มสลายนี้นี่ ล่มสลายเพราะว่ามันหมดยุคของเขาได้ เขาก็ให้เหตุผลว่า แล้วคนที่จะมาต่อบัลลังก์ของชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย แม้แต่พระราชวัง แม้แต่กษัตริย์ที่แปดก็ไม่สามารถนั่งบัลลังก์ชัยวรมันที่เจ็ดได้เพราะว่า มันเป็นบัลลังก์ของมหาจักรพรรดิเนี่ย ทีนี้เวลาจะนั่งต่อไปเนี่ยจะต้องไปสร้างบัลลังก์ใหม่จะต้องไปสร้างไอ้ธรรมาสน์ใหม่ แล้วก็ไปสร้างวังใหม่ถึงจะนั่งได้ไม่งั้นฟ้ามันลงโทษฟ้ามันเผาขี้แตกเลย แล้วก็เขาไม่ให้สร้าง ฤาษีตนใดอะไรตนใดจะทำการก่อสร้างเพื่อเสริมสร้างบารมีตนเองไม่อนุญาต เพราะเขาจะถือว่าการก่อสร้างปราสาทหินยุติไปพร้อมกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เขาจะยุติให้หมด ถ้าจะมีกษัตริย์พระองค์ใดซึ่งเกิดจากเชื้อสายของ ตระกูลวรมัน นับต่อจากชัยวรมันที่เจ็ดลงมา สวรรค์ไม่ให้การยอมรับและคุ้มครองว่าเป็นพระเจ้าว่าเป็นตระกูลของวรมัน เขาจะยุติหมด พอยุติขึ้นมาแล้วทำมันทำยังไงหรอ เขาก็ให้เปลี่ยนเป็นราชวงศ์อื่น แต่ถ้าจะอาศัยคำว่าวรมัน มาเพื่อเป็นวรมันที่แปดวรมันที่เก้าไม่ดัง และก็หนึ่งไม่สามารถสร้างได้ และอีกประการหนึ่งไม่สามารถอยู่ในนครธมได้ เขาเรียกว่าราชวังแห่งนครธมนี่ไม่มีใครอยู่ได้ จะอยู่ได้เฉพาะแต่ตระกูลวรมันซึ่งซึ่ง ซึ่งแต่ว่าก็อยู่ได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนวรมันที่เจ็ดได้ เพราะว่า หมดยุคแล้ว มันหมดยุคการก่อสร้างหมดยุคของคนมีบุญ หมดยุคของพระโพธิสัตว์ พอหมดยุคแล้วอีกคำนี้จะทำยังไงก็เป็นกษัตริย์อยู่ไปวันวันหนึ่งไป
เป็นกษัตริย์ธรรมดา
กษัตริย์ธรรมดาแต่ไม่ใช่มหาจักรพรรดิ ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ เนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นกษัตริย์ตอกต่อยไปเลย กลายไปกลายมาเป็นกษัตริย์แบบผอมๆไปเลยแล้วก็อยู่รอวันล่มสลาย
วันที่ล่มสลายคือที่นครวัดนครธมที่เราเห็นล่ม
ใช่ ที่มันล่มสลายเนี่ย เขาบอกว่ามันล่มสลายเพราะว่ามหาจักรพรรดินั้นเนี่ย คือมาประทับนั่งและปิดตำนานวรมันก็คือชัยวรมันที่เจ็ดมันนั่งแล้วก็ปิดตำนานวรมัน เพราะว่าในพงศาวดารของราชวงศ์วรมันเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า เมื่อถึงสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มันนั่งปั๊บบัลลังก์จะเจริญรุ่งเรืองและก็จะยุติบทบาทเสื่อมหมดทุกอย่าง จะไม่เหลือละอีกเอานี่ไม่เหลือ จากนั้นก็มีทีนี้พอถึงวันนั้นขึ้นมาปั๊บเนี่ย ทีนี้มันมีคนเขาบอกว่ามีมีพงศาวดารเขาบอกว่า กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาอะไรต่างๆก็ไปเกิดการไปตีไงไปตีทำให้เมืองพระนครล่มสลาย จริงๆแล้ว เมืองพระนครนี้ยุติบทบาท ก่อนไอ้นั่นอีกก่อนสุโขทัยเจริญอีก ก่อนทุกอย่างอีก
คือจบตั้งแต่พระเจ้าชัยวันที่เจ็ดขึ้นประชนไปแล้ว
ที่เจ็ดเนี่ยเขาจะยุติหมดละ แต่ทีนี้กรุงศรีอยุธยาไปตีไปตีเขมรเนี่ยไอ้เขาเรียกไปตีขอมเนี่ย จะไปตีในช่วงที่ไม่มีมหาจักรพรรดิ และก็กษัตริย์เหล่านั้นเขาไม่ให้การยอมรับสวรรค์ไม่อนุญาต และไม่ให้เป็นกษัตริย์ที่ถูกยกย่องด้วยฟ้าและดิน ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นกษัตริย์โนเนเลยกษัตริย์แบบแบบไม่มีบัลลังก์ที่มั่นคงเลย ครองบัลลังก์ไปก็ต้องก็ต้องแบกแบกแบกทุกไปเรื่อยๆอ่ะ ทีนี้เวลาจะตีก็ตีง่ายอยู่